ไก่กับเราอะไรน่ากินกว่ากัน คือแค่ทำแค่เนี้ยก็คือรู้สึกดีแล้วรู้ปะมันสามารถทำเมนูที่ยากทำให้มันง่ายขึ้น ปิดไฟใส่จาน สวัสดีค่ะทุกคนตามชื่อคลิปเลยนะคะ ก็คือวันนี้จะมาทำหมูผัดกระเทียมนะคะ แล้วก็ไก่ทอดนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วนะคะทำไก่ทอดแล้วมันมีความแบบไม่กรอบอย่างที่คิดนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแก้ตัวนะคะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบที่ง่ายมากๆนะคะ แต่ละอย่างเนี่ยขอบอกว่ามันทำง่ายมากๆทุกคนคือเลือกมาแล้วคิดมาแล้วนะคะ คิดว่าคนดูทางบ้านเนี่ยที่มีพื้นที่จำกัดหรือว่าคนไหนอยู่หออยู่อพาร์ตเมนต์หรือว่าอยู่คอนโดนะคะ มีพื้นที่ครัวจำกัดเนี่ยก็สามารถทำตามได้ง่าย ๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ใช้ Maggi All in one เหมือนเดิม คือแค่ขวดเดียวอ่ะก็จบรสชาติก็ดีนะคะ วันนี้ก็เลยคิดว่าโอเคเอามาทำให้ทุกคนแบบเมนูง่ายๆนะคะทำตามง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ไปดูกันว่าส่วนผสมมีอะไรผสมนะคะ ก็พระเอกของเรานะคะ Maggi All in one ค่ะ อันนี้ก็คือหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ใกล้บ้านนะคะ ก็คือง่ายมากๆเลยเนาะแล้วก็อันนี้เป็นหมูสันนอกนะคะ อันนี้เดี๋ยวเตรียมหั่นเอาไว้เนาะแล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ มีกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราไปสับหยาบๆเลย แล้วก็มีพริกไทยป่นนะคะ แล้วก็น้ำมันเห็นปะง่ายมากแค่นี้เองอะ่ะ อันนี้คือเมนูแรกนะ ไก่ทอดกระเทียมอ่ะก็แค่เอาอันเนี้ย ออกไป แล้วก็เอาไก่เข้ามา แล้วก็เอาอันเนี้ยออกไป เอาน้ำอะออกไป ก็คือแค่นี้เองหรือว่าจะไม่ใส่พริกไทยดำก็ได้นะคะ คือใส่แค่เหยาะแค่ Maggi All in one ก็คือได้แหละไก่ทอดกระเทียมเดี๋ยวเราหมักไก่ไว้ก่อนนะ เพราะว่าไก่เนี่ยมันจะต้องใช้เวลาหมักประมาณ 20 นาทีนะคะ ถึง 4 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าใครจะหมักค้างคืนเอาไว้แล้วพรุ่งนี้มาทอดตอนเช้าก็ได้นะคะอันนี้เดี๋ยวเราใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะคะแม็กกี้ แล้วก็พริกไทยอันเนี้ยก็คือใส่ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกให้มันเข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราพักไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ หมักเอาไว้แล้วเราก็เดี๋ยวจะไปหั่นตัวสันนอกก่อน โอเคหั่นหมูเลยจ้า ก็กะปริมาณนะเนาะว่าจะกินประมาณเท่าไหร่ หมูชิ้นประมาณเท่านี้ก็ได้อยู่เนาะ กระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสับให้มันแบบละเอียดนิดนึงนะคะ เพราะว่านี่ก็คือแบบใหญ่ไปหน่อย ก็คือถ้ากินหมดนี่ก็คือปากเหม็นแน่นอน เยอะไปไหมอะเอาแค่นี้ก่อนแล้วเนาะ โอเคเราจะมาเริ่มตั้งเตากันแล้วนะคะ เปิดไฟก่อนนี้ก็เปิดไฟแรงนะคะ ให้มันแบบเหมือนกระทะมันร้อนนะเนาะ แล้วก็ใส่น้ำมัน วันนี้คือใช้แบบเตาที่มันเป็นแบบเตาแก๊สเลยนะคะ ไม่ได้ใช้เตาไฟฟ้านะคะ ก็แล้วแต่คนสะดวกเนาะ ถ้าใครชอบเตาแก๊สก็เตาแก๊สแค่เตาไฟฟ้าก็เตาไฟฟ้านะคะ พอร้อนนะคะ เราก็ใส่กระเทียมนะคะ เข้าไปเลย กระเทียมก็คือ ผัดพอให้มันแบบเหลืองๆหอมๆนะคะ หอมกระเทียมมากเลยตอนนี้ พอมันเหลืองแบบนี้นะคะ ก็ใส่หมูลงไป เอาล่ะมันก็สุกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกไทยป่นนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาประมาณนี้ แล้วก็ใส่ Maggi All in one นะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เดี๋ยวกะเอาละกันเนาะ เพราะว่าปริมาณหมูมันน่าจะประมาณนี้แหละ ค่อยๆเติมน้ำเปล่านะคะ เพื่อไม่ให้มันแห้งมาก อุ้ยมันเสร็จแล้ว เสร็จแล้วทุกคนมันดูดีมาก ฉันทำได้ เห็นปะ มันง่ายจริงๆขอบอกเดี๋ยวก็จะเติมน้ำเปล่าไปอีกนิดนึงนะคะก็ไม่อยากให้มันมีน้ำเวลาแบบราดข้าวอ่ะ ขอชิมขอชิม คือรสชาติดีอ่ะ มีความเค็มกำลังดี ขอเติมน้ำอีกนิดนึงกันนะกลัวมันแบบเคี่ยวไป เนี่ยนะคะ ก็จริงๆชิมรสตามใจชอบเลยนะ แบบถ้าสมมติว่าใครชอบเค็มมากก็ใส่น้ำน้อยๆนะคะ หรือว่าจะใส่ Maggi All in one เยอะๆนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ค่อยชอบเค็มมากนะคะ ก็เติมน้ำลงไปเยอะหน่อยนะคะ เนี่ยมันก็เริ่มแบบงวด เนี่ยน้ำมันก็แบบตอนนี้มันยังไม่ได้เหนียวมากนะ เพราะว่าต้องรอให้แบบร้อนแล้วก็อุ่นสักพักหนึ่งหน้าตาสวยงามมากนะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว ปิดไฟ ปิดไฟใส่จาน ทำไมมันง่ายขนาดเนี้ย เห็นว่าเราบอกแล้วเราไม่ได้จกตา มันง่ายจริง แต่แดนดูหน้าตาก่อนโห มีความแบบสวยงาม เมื่อกี้นี้ก้าวแบบว่าตกแต่ง <laughs> ใส่ไอ้พวกพริกไทยนะคะ ที่โรยๆแบบไม่ใช่พริกไทยป่นละเอียดอะมันเป็นพริกไทยแบบหมุนเอาอะเนี่ยแล้วมันก็ดูดีเนาะ หอมมากแล้วก็หน้าตาดูดีด้วยมันดูดีมากเลยอะทุกคนคือรู้สึกภูมิใจง่ายมากด้วยอะแล้วมันหอมมากเลยนะคือรสชาติดี นี่ขนาดยังไม่ได้กินนะ ชิมเมื่อกี้ก็คือรู้แล้วว่ารสชาติดี เอาละค่ะ เอาไก่ออกจากตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวจะไปทอดไก่ต่อ เดี๋ยวเราจะตั้งไฟนะคะ แบบให้มันร้อนมากๆเลยนะคะ คราวนี้ใส่น้ำมันท่วมๆเลย คราวนี้มันจะสุกไหมอะคราวนี้มันจะไหม้ไหมอะ คือน้ำมันหมด ให้มันหมดไปเลยแล้วเนาะ เดี๋ยวให้มันร้อนมากๆอ่ะ จนน้ำมันมันแบบปุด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 ใช่ป่ะ แล้วก็ค่อยลดไฟให้มันอ่อนค่อนไปทางกลางนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไก่ลงไปเนาะ เดี๋ยวรอก่อน ร้อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆหย่อนไก่นะคะ เฮ้ยมันดีขึ้นกว่าคราวที่แล้วเยอะเลยอะนะคะ นี่ลดไฟแบบไฟเบาๆเลยอะแล้วก็ค่อยๆพลิกเอา เฮ้ยหน้าตาดูดีเนาะ คือดี เราก็ค่อยๆพลิกไปเรื่อยๆนะ มันเริ่มแบบว่าข้างนอกมันสุกแล้วก็พอกินได้แล้ว ครั้งที่แล้วอะก็ว่าไฟแรงแล้วก็ลืมแบบลดให้ไฟมันอ่อนอะ ไม่เลยจ้า ข้างในคือไม่สุก ใช้ได้แค่แบบบางชิ้น ไก่ที่ใช้อะก็ใช้เป็นแบบ ปีกไก่บนนะคะ แล้วก็เป็นแบบส่วนน่องอะน่องเล็กๆอะ ดูดีจังเลย
ใครทำเนี่ย
ชมตัวเองว่า มันเริ่มแบบสีสวยแล้วนะ นี่เห็นไหม มันเริ่มดูดีแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาสะเด็ดน้ำมันแล้วนะ เพราะว่ามัน โอเคแล้วอะคือข้างในมันก็สุกแล้วอะดูดี สีดีปะ ดีมาก
เราแก้ตัวมันก็ดีเหมือนกันเนี่ย
ไม่น่าเชื่อว่าเราก็ทำไก่ทอดได้เห็นปะมันง่ายจริง
แต่ครั้งที่แล้วมันมีการผิดพลาดทางเทคนิคเกิดขึ้นทุกคน
น่ากินมาก โอเค อันนี้เราให้มันแบบซับน้ำมันนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะเอาจัดลงจานแล้ว ดูดีมาก ไม่น่าเชื่อ ไก่กับเราอะไรน่ากินกว่ากัน คือแค่ทำแค่เนี้ยก็คือรู้สึกดีแล้วรู้ปะเพราะ
การทอดไก่ทอดของเราอะเรารู้สึกว่าเรา
ทำไม่เคยได้เลย ทุกคนเราทำได้เห็นว่า มันดี นี่ ไก่ของฉันและหมูผัดกระเทียมพริกไทยของฉันก็คือหน้าตาดูดีเวอร์ เรามาชิมกันดีกว่านะคะ เริ่มที่ไก่เลย ใช้มือแล้วนะ อร่อย เห็นหน้าบูบูคือบูบูนั่งรออยู่ ดีมากอะแล้วไก่นุ่มเลยรสชาติดีมากเลยค่ะทุกคน หมู กระเทียมพริกไทย นี่ อร่อย เดี๋ยวให้ดูบูบู บูบูคือรออะไรคะจะกินเหรอ บูบูบอกว่ามันหอมมากแล้วก็น่ากินมาก คือน้ำซอสถ้ามันปรุงพอดีแล้ว คือเหมือนเราไม่ต้องแบบอะไรเพิ่มเลยนะคะ เหมือนเดิมเลยอ่ะ คืออร่อยทุกครั้งที่ได้ทำนะคะ ขอฝากไว้นะคะ ก็ผลิตภัณฑ์ Maggi All in one นะคะ ข้างในเนี่ยคือเขาก็จะมีส่วนผสมหรือวัตถุดิบต่างๆ ที่เตรียมมาให้เราหมดแล้วนะคะ อย่างเช่นไก่สกัด หอยนางรมสกัด หัวหอม ซอสถั่วเหลือง ผักชีกระเทียมนะคะ คือแบบทุกอย่างมันครบจบหมดแล้วอ่ะ นึกออกปะคือมันสามารถทำเมนูที่ยากทำให้มันง่ายขึ้น อย่างเช่นหมูที่เก้าทำวันนี้นะคะ คือเก้าแทบแบบไม่ต้องใส่อะไรเลย แล้วก็ใส่แค่พริกไทยป่นแค่นั้นเองอ่ะ คือมันแบบมันง่ายจริงๆอ่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ไปหาซื้อได้นะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็ที่ 7-Eleven ก็ได้นะคะ คือถ้าใครใกล้ที่ไหนนะคะ หรือสะดวกที่ไหนเนี่ยก็ไปซื้อที่นั่นเลย รับรองว่าขวดเดียวครบจบอร่อยมากๆ ไม่รู้จะพูดยังไงคือ มันไม่ต้องเติมอะไรแล้ว แล้วมันก็ง่ายสำหรับคนที่มือใหม่หัดทำหรือว่าไม่เคยเข้าครัวมาก่อนนะคะ หรือว่าปรุงไม่เก่งไม่รู้ว่าจะใส่อะไรอย่างเงี้ยคือแค่แม็กกี้อ่ะทุกอย่างมันก็
ทำให้เรา professional ได้แล้ว
เดี๋ยวก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกินกับเก้าคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะให้ทำเมนูไหนหรือว่าขนมอะไรเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะ เผื่อเก้าจะไปศึกษาแล้วก็มาลองทำให้ทุกคนดูกันนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ